Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน อยากให้เพิ่มบำนาญย้อนหลังถูกเลิกจ้างส่งมาตรา 39 ได้บำนาญแค่ 1,536 บาท ใช้ชีวิตลำบากมากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในปีหน้าอาจจะมี ให้เห็นนะครับ มีการปรับวิธีการคำนวณบำนาญใหม่ คนได้รับ บำนาญ 1,536 บาท ได้รับบำนาญน้อยๆ ก็จะปรับให้ได้รับบำนาญที่เหมาะสมขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย คนนี้นะครับคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นมาในคลิปวิดีโอลุ้นประกันสังคมมาตรา 39 ที่จะได้รับบำนาญเพิ่มนะครับ 40% ปรับฐานที่เหมาะสมนะครับ คนนี้ก็เลยคอมเมนต์มาว่าสาธุขอให้เพิ่มย้อนหลังให้หน่อยค่ะ เขาให้ส่งมาตรา 33 นะครับ ตั้งแต่ปี 41 แล้วเขาเลิกจ้างนะครับ ปี 46 ส่งมาตรา 39 มาจนถึง 25 ธันวาคม 67 นะครับ ปีที่แล้วได้บำนาญมาแค่ 1,536 บาท ทุกวันนี้ไม่พอกับชีวิตประจำวันลำบากนะครับ อยากให้เพิ่มสัก 4,000 ก็ยังพอบรรเทาค่าใช้จ่ายขอบคุณล่วงหน้ามากๆ ก็เป็นกำลังใจให้ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ผมว่าหลายท่านตกที่นั่งลำบากนะครับ เหมือนกันในเรื่องของบำนาญที่ได้น้อย หลายท่านที่ได้บำนาญนะ หมายถึงว่าที่ได้บำนาญน้อยเนี่ยตกที่นั่งลำบากเหมือนกันนะครับบำนาญ ที่ได้รับมันไม่เพียงพอในการดำรงชีวิตก็พูดแบบตรงไปตรงมา เห็นตัวเลขก็รู้เลยนะครับ 1,000 กว่าบาท 1,500 1,300 บ้าง 1,600 1,700 บ้างเนี่ยมันไม่พอจริงๆในการดำรงชีวิตอยู่ในการ กินซื้อไอ้นู่นไอ้นี่กิน แล้วประจวบกับหลังเกษียณเนี่ยนะครับการที่จะไปทำงานอื่นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากเพราะด้วยอายุอานาม นะครับไม่ใช่ทุกบริษัทจะรับคนอายุเยอะ นะครับเขาก็อยากที่จะรับคนอายุน้อยๆทั้งนั้นแหละนะครับนะเพราะนั้นมันมีแค่ไม่กี่ที่ที่เขารับคนอายุเยอะๆในการทำงานหรือมีไม่กี่งานนะครับที่เขาสามารถรับคนอายุเยอะๆได้เพราะนั้น เมื่อ ชีวิตเรามันไม่พอกินนะครับด้วยชีวิตแบบนี้มันก็ต้องทำให้นะครับ เราต้องขวนขวายหาอย่างอื่นทำนะครับหาอย่างอื่นทำธุรกิจ ซื้อมาขายไปทำอะไรเงี้ยนะครับเล็กๆน้อยๆเพื่อประทังชีวิตในแต่ละวันให้มันผ่านไปนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ผมเห็นใจมากนะเพราะว่าบำนาญน้อยเนี่ยแล้ว 1,000 กว่าบาทมันใช้ได้ไม่เท่าไหร่นะครับ เป็นเหตุผลให้บางคนคอมเมนต์มาบ่อยอยากจะขอเป็นบำเหน็จนะครับคืออยากจะให้3ขอ อนุมัติสักที นะจะได้ขอเป็นบำเหน็จแทนบำนาญนะครับ เพราะเหตุผลของการเอาเงินก้อนมานะครับเอาเงินก้อนมาและบริหารจัดการเอง น่าจะดีกว่าการได้รับบำนาญแล้วบำนาญมันน้อยนะครับผมก็เห็นด้วยนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าเรา ถ้าเราเลือกได้แล้วเรามองเห็นแล้วว่าบำนาญที่ได้รับเราอ่ะมันน้อยนิดอ่ะหลักพันนิดๆเนี่ย เราขอเลือกเป็นบำเหน็จดีกว่าอย่างน้อยได้เงินก้อน มาบริหารจัดการเองหรือเอาไปลงทุนประกอบธุรกิจนะครับเล็กๆน้อยๆให้มันสามารถทำงานเลี้ยงชีพหลังเกษียณได้นะครับหลังอายุ55ได้นะครับ ก็ก่อนอื่นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเดี๋ยวผมคงเอาเรื่องราวนี้แหละมาแชร์กันบ่อยๆนะครับแชร์ให้เห็นแล้วก็หลายท่านนะครับจะมองเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะก่อนจากกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับสูตรแคร์นะครับหรือสูตร บำนาญประกันสังคมที่คาดว่าในวันข้างหน้าจะได้ใช้กันนะครับสูตรแคร์คืออะไรสูตรแคร์คือการคำนวณเฉลี่ยตลอดชีวิตการทำงานนะครับโดยจะคิดค่าจ้างทุกเดือนที่เคยส่งมาปรับอินเด็กซ์ค่าจ้างในอดีตให้เป็นค่าเงินปัจจุบันก่อนนำมาคำนวณหรือเรียกว่าแบบปรับเงินเฟ้อเนาะนะครับปรับเงินเฟ้อให้มันสอดคล้องกันนะครับแล้วก็เน้นหลักส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนนะครับซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานประกันสังคมซึ่งสูตรแคร์นั้นนะครับจะเริ่มใช้คาดว่าจะเริ่มใช้ในปี69แต่ไม่ต้องตกใจมันมีช่วงกติกาการเปลี่ยนผ่านนะครับ ซึ่งกติกาการเปลี่ยนผ่านนั้นผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วประมาณ 800,000 กว่าคนนิดๆเนี่ยนะครับ 1. ไม่มีใครได้รับบำนาญลดลงนะครับใครที่คำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญน้อยลงก็จะยึดบำนาญเดิมใครคำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญเพิ่มขึ้นก็จะใช้สูตรใหม่นะครับทำให้ทุกคนมีบำนาญที่เหมาะสมใครที่บำนาญหลักพันนิดๆ900 กว่าๆก็จะได้ บำนาญที่เหมาะสมกับคน ที่คุณเคยส่งมาเพราะนั้นมันจะได้เหมาะกันนะครับปรับเพิ่มทันทีเลยนะครับในปี ที่เริ่มใช้ก็คือปี 69 แล้วก็ในสู่การเปลี่ยนผ่านนั้นถ้าสูตรเก่าให้บำนาญมากกว่าจะคำนวณแบบผสมผสานนะครับเก่าบวกใหม่จ่ายตลอดชีวิตโดยแบ่งตามปีที่จะเริ่มรับบำนาญปี 68 ถึง 69 สูตรเก่า 100% ปี 70 สูตรเก่า 80% ใหม่ 20% ปี 71 เก่า 60% ใหม่ 40% ปี 72 เก่า 40% ใหม่ 60% ปี 73 เก่า 20% ใหม่ 80% ปี 74 เป็นต้นไปใช้สูตรแคร์เต็มรูปแบบ การปรับอินเด็กซ์นะครับค่าจ้างย้อนหลังแบบพิเศษนะครับ ปัญหาข้างต้นนะครับทำให้ไม่สามารถปรับอินเด็กซ์ค่าจ้างแบบปกติได้จึงต้องใช้แนวทางพิเศษดังนี้ ก่อนปรับเพดานค่าจ้างมาตรา 33 ในอดีตจะถูกอินเด็กซ์ ได้ไม่เกิน 15,000 บาท แต่หลังจากปรับฐานนะครับในปี 69 นะที่ฐานเดิม 15,000 จะเป็น 17,500 บาท จะสามารถปรับ index เกิน 15,000 ได้นะครับ เช่นถ้าปรับ 5% ก็จะได้เป็น 15,750 บาท ฐาน 4,800 บาท ของมาตรา 39 จะใช้ index เพิ่มได้ก็ต่อ เมื่อมีการปรับฐานในอนาคต แต่ปัจจุบันยังไม่มีการปรับฐานในอนาคตนะครับ ก็ไม่ได้ปรับ index นะครับของมาตรา 39 นะ มีรายละเอียดย่อยเพื่อให้ผลลัพธ์โดยเฉลี่ยใกล้เคียงสูตร 60 เดือนสุดท้ายมากที่สุด แน่นอนว่าสูตร ตัวนี้นะครับ สูตรตัวนี้ มันเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่ส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ ส่วนคนที่ส่งมาตรา 33 มาตลอดหรือคาดว่าในอนาคตนะครับจะส่งไปเรื่อยๆ ก็อาจจะมีผลบ้างทำให้บำนาญนะครับที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตถ้าเทียบกับสูตรณปัจจุบัน หรือสูตร 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับเทียบกับสูตร 60 เดือนสุดท้าย ก็อาจจะมีความ ต่างในเรื่องของบำนาญที่ลดลงนะครับ อันนี้เฉพาะคนที่ส่งมาตรา 33 มาโดยตลอด โดยที่ไม่ได้ส่งมาตรา 39 เลยนะครับ เพราะสูตร 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยเขาคาดหวังว่า เรา นะครับจะพีคในช่วง 5 ปีก่อนเกษียณนะครับ ฐานมันจะอยู่สูงสุดใน 5 ปีก่อนเกษียณทำให้เราได้รับบำนาญที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับบำนาญที่สูงที่สุดนั่นเอง นะครับ แต่สูตรแคร์มันจะเฉลี่ยไง เพราะนั้นช่วงแรกๆของการทำงานเรามันไม่ได้ 15,000 ตลอด เราอาจจะได้ 11,000 2 11,000 12,000นะครับ หรือต่ำกว่านั้น 6,000 8,000 ก็มีนะครับในช่วงแรกๆนะอ่ะนี่คือสูตรแคร์นั่นเอง ใครอยากรู้จักสูตรแคร์หรือสอบถามอะไรเพิ่มเติม ท้ายคลิปวิดีโอนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ